สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาพาเพื่อนๆเนี่ยไปรู้จักโรคข้อเข่าเสื่อมกันนะคะ โรคข้อเข่าเสื่อมเนี่ยคือโรคที่เกิดจากความเสื่อมของกระดูกอ่อนผิวข้อเข่า ทั้งทางด้านรูปร่าง โครงสร้างการทำงานของกระดูกข้อต่อ และกระดูกบริเวณข้อมีการสึกหรอและเสื่อมลงตามอายุ เมื่อไม่มีผิวกระดูกอ่อนมาห่อหุ้ม เนื้อกระดูกเนี่ยจะมีการชนกันขณะรับน้ำหนัก จึงทำให้เกิดอาการปวดเข่า เข่าบวม ข้อยึดติด โดยจะรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเวลาผ่านไปนานๆ หัวเข่าเนี่ยก็จะผิดรูปได้ แล้วก็ไม่สามารถประกอบกิจวัตรประจำวันได้ตามปกติค่ะ สาเหตุของโรคข้อเข่าเสื่อมมีอะไรบ้าง เพื่อนๆพอรู้ไหม มี2แบบก็คือความเสื่อมแบบปฐมภูมิ และความเสื่อมแบบทุติยภูมิ ซึ่งสาเหตุอย่างแรกนะคะ จะเป็นความเสื่อมแบบปฐมภูมิ ซึ่งจะเป็นความเสื่อมที่ไม่ทราบสาเหตุ เป็นภาวะที่เกิดจากการเสื่อมสภาพของผิวกระดูกอ่อนตามวัย เช่น อายุที่เพิ่มมากขึ้น เพศ ซึ่งจะพบในเพศหญิงมากกว่าเพศชาย กรรมพันธุ์ น้ำหนักตัวที่เกิน การใช้งานที่มากเกินไป และความบกพร่องของส่วนประกอบของข้อ ต่อไปนะคะจะเป็นความเสื่อมแบบทุติยภูมิ ความเสื่อมแบบนี้นะคะจะเป็นความเสื่อมที่ทราบสาเหตุแน่ชัด ซึ่งสามารถแยกย่อยออกเป็นอีกหลายสาเหตุดังนี้นะคะ อุบัติเหตุที่เกิดจากแรงกระแทก หรือว่าโรคบางชนิด เช่น โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ โรคเกาต์ โรคข้อติดเชื้อ โรคที่เกิดกับอวัยวะนอกข้อเข่า รวมทั้งโรคข้ออักเสบชนิดต่างๆนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นลักษณะอาการสัญญาณเตือนโรคข้อเข่าเสื่อมนะคะ อย่างแรกเนี่ยจะเริ่มมีอาการปวดหัวเข่าก่อน 2. เข่าเนี่ยจะเริ่มมีเสียงกรอบแกรบ 3. ข้อเข่าติด ฝืด ตึง แข็ง 4. มีอาการเสียวบริเวณหัวเข่า 5. บวม ร้อน กดเจ็บ 6. ข้อเข่าโก่งงอ ต้นขาลีบ หรือข้อเข่าผิดรูป ซึ่งระยะอาการของโรคข้อเข่าเสื่อมนะคะ โดยทั่วไปเนี่ยจะแบ่งเป็น4ระยะนะคะ ซึ่งระยะที่1เนี่ยคือผู้ป่วยเนี่ยจะเริ่มตึงบริเวณข้อเข่าเมื่อเปลี่ยนท่าทาง แต่ยังสามารถทำงานทุกอย่างได้ตามปกติ ส่วนระยะที่2เนี่ยผู้ป่วยเนี่ยจะเริ่มมีอาการปวดข้อเข่าเล็กน้อย มีเสียงก๊อบแก๊บในข้อเข่า แล้วก็เริ่มทำงานหนักไม่ได้ ระยะที่3เนี่ยจะมีอาการปวดข้อเข่ามากขึ้น มีเสียงก๊อบแก๊บในข้อเข่าดังขึ้น ข้อเข่าหลวม แล้วก็เริ่มทำกิจวัตรประจำวันไม่ได้ ส่วนระยะที่4นะคะ จะเป็นระยะที่รุนแรงที่สุดนะคะ ก็คือมีข้อเข่าผิดรูป ไม่สามารถเดินได้นะคะ ค่ะ ซึ่งระยะที่1นะคะ เป็นระยะที่สามารถทำงานทุกอย่างได้ตามปกติเลย สามารถดูแลตัวเองได้นะคะ ด้วยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการดำเนินชีวิตนะคะ เช่นการลดน้ำหนัก หรือว่าจะเลี่ยงการขึ้นลงบันได นั่งยองๆ นั่งพับเพียบ หรือว่านั่งขัดสมาธินะคะ ให้หลีกเลี่ยงไปนะคะ ถ้าหากผู้ป่วยนะคะ อยู่ในระยะที่ 2-4 เนี่ย จะแนะนำให้ทำการรักษาข้อเข่าเสื่อมนะคะ เพื่อป้องกันข้อเนี่ยไม่ให้ถูกทำลายมากขึ้น แล้วก็ลดโอกาสการเกิดข้อเข่าเสื่อมที่รุนแรงด้วยค่ะ แล้วเพื่อนๆรู้ไหมคะว่าการปวดเข่าแบบไหนเนี่ยที่ควรรีบไปพบแพทย์เลย ก็จะมี3อาการดังนี้นะคะ ก็คืออาการแรกเนี่ยจะเป็นปวดหัวเข่ารุนแรง แม้ไม่ได้เคลื่อนไหวเลย คืออยู่เฉยๆก็ปวดขึ้นมาค่ะ อาการที่2เนี่ยจะเป็นปวดหัวเข่าแล้วก็มีอาการบวมช้ำนะคะ ส่วนอาการที่3เนี่ยจะเป็นอาการปวดร้าวลงขางอเข่าได้ไม่สุดค่ะ ถ้ามี3อย่างนี้นะคะ หรืออย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยก็ควรรีบไปพบแพทย์ทันทีเลยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นแนวทางการรักษาโรคข้อเข่าเสื่อมนะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยจะมีอยู่4วิธีนะคะ ดังนี้เลย ก็คือ 1. การรักษาที่ไม่ใช้ยา 2. กายภาพบำบัด 3. การใช้ยา 4. การรักษาโดยการผ่าตัดค่ะ ซึ่งอย่างแรกเลยเนี่ยจะเป็นการรักษาที่ไม่ใช้ยานะคะ จะเป็นการปฏิบัติตัวหรือว่าการปรับเปลี่ยนการดำเนินชีวิต เพื่อกำจัดสาเหตุของโรคนะคะ เช่น การลดน้ำหนัก การออกกำลังกาย การบริหารข้อ และการใช้ข้ออย่างถูกต้องนะคะ ส่วนวิธีที่2เนี่ยจะเป็นการกายภาพบำบัด ซึ่งเป็นการฟื้นฟูบริหารกล้ามเนื้อ เพื่อบรรเทาอาการปวดบริเวณข้อเข่า เช่น การทำอัลตราซาวด์ การใช้เลเซอร์รักษา และใช้ผ้ารัดเข่า เฝือกอ่อนพยุงหัวเข่าไว้ค่ะ วิธีการรักษาที่3นะคะ จะเป็นการใช้ยานะคะ ซึ่งจากแนวทางการรักษาโรคข้อเข่าเสื่อมตาม ACR 2019 Guideline เนี่ย เขาแนะนำการรักษาไว้ดังนี้ 1. Topical NSAID 2. Oral NSAID 3. Opioid 4. Intra-articular injection of hyaluronic acid 5. Intra-articular glucocorticoid injection 6. ยาชะลอข้อเสื่อม ยาตัวแรกเนี่ยจะเป็น topical NSAID นะคะ ซึ่งจะแนะนำในผู้ที่มีอาการไม่รุนแรง โดยยาที่พบบ่อยเนี่ยที่เราพบกันตามท้องตลาดนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นพวกไดโคลฟีแนคเจลหรือว่า solution นะคะ ซึ่งยากลุ่มนี้เนี่ยเขาจะเอาไว้ทาบริเวณที่ปวด 2-4 ครั้งต่อวันค่ะ แล้วก็มีการศึกษาไว้นะคะเกี่ยวกับยากลุ่ม topical NSAID ว่าผู้ที่ใช้ topical NSAID เนี่ย60%ของผู้ป่วย มีอาการปวดดีขึ้นอย่างน้อย 50% เมื่อเทียบกับ oral NSAID และดีกว่ายาทาที่เป็นยาหลอกก็คือเป็นยาทาที่เขาไม่มีตัวยาค่ะ แสดงให้เห็นว่า topical NSAID เนี่ยก็ดูจะมีประสิทธิภาพในการลดปวดเป็นอย่างดีนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นกลุ่ม oral NSAID นะคะ เป็น NSAID แบบรับประทาน ซึ่งจะแนะนำในผู้ป่วยที่มีอาการปวดอย่างปานกลางถึงรุนแรงนะคะ โดยจะเป็นยาทางเลือกแรกในการรักษาเลย ซึ่งยาที่เราพบบ่อยเนี่ย แล้วก็ใช้บ่อยด้วยเนี่ย ก็จะเป็นพวกยา diclofenac นะคะ หรือว่า celecoxib ค่ะ ยา diclofenac นะคะ เป็นยาในกลุ่ม non-selective NSAID ซึ่งอาการข้างเคียงของเขาที่พบได้บ่อยเนี่ย จะเป็นพวกอาการระคายเคืองกระเพาะอาหาร หรือเกิดแผลในกระเพาะได้ ดังนั้นนะคะ ยาตัวนี้เนี่ยต้องกินน้ำตามเยอะๆนะคะ หลังจากกินยา แล้วก็อาจจะต้องแบบกินยาหลังอาหารทันทีนะคะ เพื่อป้องกันการเกิดแผลในกระเพาะอาหาร หรือว่าจะต้องกินยา PPI ร่วมด้วย เช่นพวกโอมิพราโซลนะคะ เพื่อป้องกันการเกิดแผลในกระเพาะอาหารค่ะ ส่วนยา celecoxib นะคะ จะเป็นยาในกลุ่ม Selective COX-2 Inhibitor นะคะ ซึ่งความที่เขามีความ selective ขึ้นมาเนี่ย แสดงว่าอาการพวกระคายเคืองกระเพาะอาหารของเขาเนี่ย ก็จะน้อยกว่าพวก diclofenac นะคะ แต่ว่ายาตัวนี้เนี่ยต้องระมัดระวังการใช้ในผู้ป่วยโรคหัวใจนะคะ ซึ่งยาตัวต่อไปเนี่ยจะเป็นยาในกลุ่มโอปิออยด์ซึ่งยาที่เรารู้จักกันดีเนี่ยก็จะเป็นพวกทรามาดอลซึ่งจะใช้ในคนที่มีข้อห้ามใช้ NSAID หรือว่าใช้ยาแก้ปวดอื่นๆมาแล้วไม่ได้ผล ซึ่งยาตัวต่อไปเนี่ยจะเป็นยาฉีดเข้าข้อที่เป็นตัวยา hyaluronic acid ซึ่งสารตัวนี้เนี่ยจะถูกสร้างขึ้นโดยเยื่อหุ้มข้อในร่างกาย มีลักษณะข้นหนืดทำให้ข้อเข่าเนี่ยลื่นแล้วก็ลดแรงกระแทกระหว่างกระดูกได้ดี แต่เมื่อข้อเข่าเสื่อมสภาพลง ร่างกายเนี่ยจะสร้างน้ำหล่อเลี้ยงข้อเข่าได้น้อยลงนะคะ ประสิทธิภาพก็จะต่ำลงทำให้น้ำหล่อเลี้ยงข้อเข่าไม่สามารถหล่อลื่นข้อเข่าได้อีกต่อไปจนทำให้ผู้ป่วยเนี่ยรู้สึกเจ็บ ข้อฝืดตึง เกิดเป็นอาการของโรคข้อเข่าเสื่อมนั่นเอง ดังนั้นวิธีการรักษาอาการเจ็บปวดข้อติดจากโรคข้อเข่าเสื่อม จึงเป็นการฉีดน้ำหล่อเลี้ยงข้อเข่านะคะ ตัว hyaluronic acid เนี่ยเพื่อเพิ่มความยืดหยุ่น แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพให้กับข้อเข่า โดย1เข็มอะค่ะ เขาจะอยู่ได้นานประมาณ3เดือนเลยค่ะ ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นยาฉีดเข้าข้ออีกตัวหนึ่งก็คือเป็น glucocorticoid injection ซึ่งจะใช้ในผู้ที่ใช้ NSAID แล้วไม่ได้ผล ฉีดในผู้ที่มีอาการปวดรุนแรง ซึ่งยาตัวนี้นะคะเขาจะไม่แนะนำให้ฉีดบ่อย เพราะมันเป็นเพียงแค่การลดอาการปวดลดการอักเสบเท่านั้น ไม่ได้เป็นการรักษา เพราะการที่เราฉีดเข้าข้อบ่อยๆอะค่ะ จะเสี่ยงทำให้ข้อเราเนี่ยเกิดการติดเชื้อได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยวิธีนี้เนี่ยเขาจึงไม่ค่อยแนะนำนะคะ ควรจะเลือกเป็นวิธีสุดท้ายเลยในการรักษา ยาที่เขาแนะนำในกลุ่มสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นยาชะลอข้อเสื่อม ก็จะมี 3 ตัวด้วยกันก็คือ 1. กลูโคซามีน 2. คอนดรอยติน 3. คอลลาเจน ซึ่งยากลูโคซามีนนะคะ ตัวแรกเนี่ยที่เราจะมาแนะนำก็คือยากลูโคซามีนเนี่ยจะเป็นสารตั้งต้นในการสร้างโปรตีโอไกลแคน ไกลโคโปรตีน ไกลโคซามิโนไกลแคน ไฮยาลูโรนิกแอซิด ซึ่งสารพวกนี้นะคะเป็นส่วนสำคัญของเนื้อเยื่อเกือบทุกชนิดในร่างกายของคนเรา รวมทั้งกระดูกอ่อนผิวข้อ โดยเฉพาะโปรตีโอไกลแคนเนี่ยเขาจะช่วยทำให้กระดูกอ่อนผิวข้อมีความยืดหยุ่น รองรับแรงกระแทกจากการเคลื่อนไหวของกระดูกข้อต่อได้ดีนะคะ ซึ่งเมื่อคนเราเนี่ยมีอายุมากขึ้น กระดูกอ่อนผิวข้อเนี่ยจะเริ่มสึกกร่อน น้ำไขข้อลดลง ซึ่งจะเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เป็นโรคข้อเข่าเสื่อมได้ จึงมีการนำกลูโคซามีนสังเคราะห์มาใช้ในการรักษา หรือชะลอความเสื่อมของข้อเข่าค่ะ ซึ่งยากลูโคซามีนนะคะเขาก็มีการศึกษาเหมือนกัน ซึ่งผลการศึกษาเนี่ยพบว่าผู้ป่วยโรคข้อเข่าเสื่อมที่ได้รับกลูโคซามีนซัลเฟตวันละ 1,500 มิลลิกรัม เป็นเวลา 3 ปี จะช่วยลดอาการปวด และช่วยลดการแคบลงของข้อได้ เมื่อเปรียบเทียบกับการไม่ใช้ยา แต่การใช้กลูโคซามีนในระยะสั้นเพียง 3-6 เดือน พบว่ามีทั้งใช้ได้ผลดี แล้วก็ไม่มีความแตกต่างเมื่อเปรียบเทียบกับการไม่ใช้ยา อย่างไรก็ตาม การใช้ยากลูโคซามีนในการชะลอข้อเข่าเสื่อมเนี่ยมักจะใช้ในผู้ป่วยที่มีข้อเข่าเสื่อมระยะที่ 1-2 ในกรณีที่มีข้อเข่าเสื่อมระดับรุนแรงจนขาโก่งหรือว่าเข่าเนี่ยเอียนมาชนกันเลย หรือว่าเอ็กซเรย์แล้วพบว่ากระดูกเนี่ยข้อเข่ามาชนกันโดยที่ไม่มีช่องว่างระหว่างข้อเข่า หรือข้อเข่ามีอาการบวมน้ำจากการอักเสบ เราพบว่าการใช้ยากลูโคซามีนนะคะไม่ช่วยให้อาการดีขึ้นเลย ดังนั้นนะคะกลูโคซามีนเนี่ยก็ควรจะใช้ในผู้ป่วยที่เป็นข้อเข่าเสื่อมในระยะเริ่มต้นนะคะ เพื่อชะลอการเสื่อมของข้อเข่าค่ะ ส่วนตัวต่อไปนะคะจะเป็นคอนดรอยติน ซึ่งคอนดรอยตินเนี่ยจะเป็นสารในการสร้างองค์ประกอบสำคัญของเนื้อเยื่อและกระดูกอ่อนผิวข้อทำให้กระดูกเนี่ยมีคุณสมบัติทนต่อแรงกดได้ ซึ่งเมื่ออายุมากขึ้น ร่างกายเนี่ยจะสามารถผลิตคอนดรอยตินได้ลดลง ประสิทธิภาพในการทนต่อแรงกดก็จะลดลงตามไปด้วย อันนำไปสู่การเป็นโรคข้อเข่าเสื่อม ซึ่งคอนดรอยตินเนี่ยผลการศึกษาของเขาเนี่ยก็พบว่าผู้ที่ได้รับคอนดรอยติน ข้อเข่าแคบลงน้อยกว่า ปวดลดลง เมื่อเปรียบเทียบกับผู้ที่ไม่ได้รับคอนดรอยตินเลย และยาตัวนี้นะคะยังไม่พบอาการข้างเคียงจากการใช้ยาด้วยค่ะ ตัวชะลอข้อเสื่อมตัวสุดท้ายนะคะ จะเป็นคอลลาเจน ซึ่งคอลลาเจนที่เขานิยมนำมาใช้กับกระดูกอ่อนผิวข้อและข้อต่อเนี่ย จะเป็นคอลลาเจน type 2 นะคะ ต้องเป็น type 2 เท่านั้น เนื่องจากว่าคอลลาเจน type 2 เนี่ย เป็นคอลลาเจนที่พบในกระดูกอ่อนของผิวข้อช่วยกระตุ้นร่างกายนะคะ ให้สังเคราะห์เซลล์ใหม่ขึ้นมาซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ช่วยเพิ่มระดับน้ำไขข้อ ยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ที่จะย่อยสลายน้ำไขข้อนะคะ ซึ่งจากการศึกษาของประเทศเยอรมนีนะคะ ซึ่งติดตามในผู้ที่มีภาวะข้อเสื่อมจำนวน 2,000 คน พบว่าผู้ที่เป็นโรคข้อเสื่อม ซึ่งได้รับคอลลาเจนวันละ 5 กรัมเนี่ย ติดต่อกันเป็นเวลา 3 เดือน จะช่วยลดอาการอักเสบ และลดอาการเจ็บปวดจากการเคลื่อนไหวได้นะคะ ซึ่งก็เป็นอีกทางเลือกที่น่าสนใจเลยค่ะ คอลลาเจน type 2 ส่วนการรักษาวิธีสุดท้ายนะคะ จะเป็นการรักษาโดยการผ่าตัด ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะ วิธีนี้เนี่ยได้รับความนิยมมากขึ้นเลย เนื่องจากว่าได้ผลดี และทำให้ผู้ป่วยเนี่ยกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ โดยที่ไม่เจ็บเข่าหรือทรมานอีกเลย ซึ่งวิธีการผ่าตัดอะค่ะ เขาก็จะมีหลายวิธีดังนี้เลยนะคะ ก็คือการผ่าตัดเพื่อให้ผิวข้อเข่ามาชิดกัน หรือเปลี่ยนหัวเข่า หรือการตัดเปลี่ยนแนวกระดูกค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ หลังจากที่ฟังจบแล้ว หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจในโรคข้อเข่าเสื่อมมากขึ้นนะคะ ก่อนจากกันอยากจะบอกเพื่อนๆว่า ถึงแม้โรคข้อเข่าเสื่อมเนี่ยจะเกิดขึ้นได้เมื่ออายุมากขึ้น แต่ก็สามารถชะลอรวมถึงในปัจจุบันเนี่ยก็มีแนวทางในการรักษาที่เหมาะสมในแต่ละบุคคลหลายวิธีด้วย ดังนั้นเนี่ยใครที่เริ่มมีความปกติที่ข้อเข่าก็ควรให้ความสำคัญ แล้วก็เริ่มดูแลการรักษาตั้งแต่เนิ่นๆไว้ด้วย ในกรณีที่เริ่มมีการปวดใช้ชีวิตลำบากเนี่ยแนะนำว่าควรปรึกษาแพทย์ เพื่อเข้ารับการตรวจวินิจฉัยหาสาเหตุที่แท้จริง พร้อมวางแนวทางการรักษาอย่างถูกวิธี ก็จะช่วยลดความรุนแรง การลุกลาม และลดความเจ็บปวดความทรมาน ให้กลับมามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้นะคะ ดังนั้นขอจบการเสนอโรคข้อเข่าเสื่อมแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ